หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
นี่คือเอเลี่ยนสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกวันนี้เราจะมาสร้างบ้านให้เอเลี่ยนห้าข้อเลยครับข้อที่หนึ่งบ้านสลาม ไปกันครับ
นี่คือสลามเอเลี่ยน
เราจะเอาสลามใส่ไปที่ใบหน้าและลำตัวของเอเลี่ยน ใส่ได้เลยครับ
แต่สปาหน้า
น้องไบร์ท
ฮ่าดูสิ
บ้านของเอเลี่ยนข้อที่หนึ่งไม่ผ่านนะครับน้องๆเพราะว่ามันน้อยเกินไปแล้วมันก็ไม่ค่อยยืดด้วยดูสิมันไม่ยืดเลย
แต่ข้าง
สลามแบบนี้มันเสียหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เสียหรอกดูสิ
ไหนมันยืดไหมพ่อจะลองดึง่
นี
อุ้ยแต่มันก็ยืดอยู่นะแต่ว่ามันไม่ครอบคลุมอ่ะแล้วมันก็ไม่เปียกน้ำด้วยเอเลี่ยนต้องอยู่ที่มีน้ำเยอะๆงั้นไปดูข้อสองเลยไหมครับ
โอ้ โอเค
ไปกันเลยครับไปไปไป <laughs> ทุกคนครับข้อที่สองบ้านเอเลี่ยนอ่างอาบน้ำไปเลยลงน้ำเลย
เปิดน้ำเลย
เปิดน้ำเปิดน้ำ
พี่บายเปิดน้ำเลยโอเค
โอ้เอเลี่ยนเล่นน้ำ
นี่
โอ้ เรามีอ่างอาบน้ำให้เอเลี่ยนด้วย โอ้เอเลี่ยนต้องชอบแน่ๆโอ้โหน้ำแบบนี้ฮะเดี๋ยวก่อนนะทุกคนเราลงไปเล่นน้ำกับเอเลี่ยนกันไหม
เค
ลงเลยไหมลงเลยลงเลยวิ่งลงเลยครับ ลงได้ไหมโอ้โหไว้ไว้ลงได้
วันลื่นอ่ะ
ระวังลื่นนะ ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ
เขายังบอกว่าต้องอยู่ในน้ำ
น้ำแบบนี้ น้ำแบบนี้มันไม่ผ่านนะ เนี่ยดูสิเอเลี่ยนอ่ะเขาชอบน้ำแบบยืดยืดเนี่ยมันไม่ยืดเลย
ก็เอาสลามใส่ไง
ฮะใส่สลามเหรองั้นข้อนี้ไม่ผ่านนะครับงั้นเราไปดูข้อสามเลยไหม
ใช่ โอเค
ข้อสามเราจะเอาสลามกับน้ำอันนี้มารวมกัน เป็นอ่างน้ำสลาม <laughs> ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อสามกันเลยครับไปไปกันเร็วไป ข้อที่สามบ้านเอเลี่ยนอ่างน้ำสลาม
ถามแล้วนะคะ
ใช่เราจะเอาผงสลามออกมาจากกล่องครับ อุ้ยทุกคน
อุ้ยทำไมมันไม่เป็นอัสลามมันเป็นผง
อุ้ย ใช่ระวังหกนะลูกเราจะเทใส่อ่างอาบน้ำกันเลยไปครับไปครับเราจะมาทำกัน
ใส่
ค่อยๆเท อุ้ยคนคนคนวิ่งลงไปข้างล่างวิ่งลงไปใช่ใช่เร็ว
วิ่งวิ่งลงไปเลย
น้ำเราน้ำน้ำจะได้กลายเป็นสลามใช่ใช่เทลงไปอีกเทลงไป โอเคไปเทตรงนู้นมั่งเทให้รอบโอเคโอเคนี่ครับทุกคนเป็นผงแบบนี้พ่อจะเทลงไปอีกนะ
ว้า
โอ้
โอ้
โห
เขียวมาก
น้ำกลายเป็นสีเขียวแล้ว
แต่มันไม่เป็นเฮ้ยมันเริ่มเป็นแล้ว
อุ้ยเราต้องขยี้แรงๆหน่อยแรงๆอีกเออเออใช่ใช่ให้มันมีเสียงแบบนั้นเออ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 ใช่ใช่
พ่อมันเริ่มเป็นสลามแล้วมันเริ่มเหนียวมือแล้ว
จริงปะ
ใช่
อุ้ยเอเลี่ยนต้องชอบแน่ๆเราต้องทำบ้านให้เสร็จเอเลี่ยนยืนรออยู่อยากเล่นน้ำแล้วเราตุ่มๆกันอีกตุ่มๆอีกโอเคโอเคตุ่ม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  อุ้ยเริ่มแล้วเดี๋ยวก่อนนะพ่อแบงค์จะใส่ลงไปอีกหน่อยใส่ลงไปอีกหน่อย
โอ้ เย่
โอ้
เออเหมือนตายเลย
โห ใช่ใช่ทำอีกทำอีกตุ่มตุ่มอีก โหทุกคนถ้าเสร็จแล้วอะมันจะเป็นแบบนี้เลยนะเนี่ยเห็นไหมสีเขียวเล่นสลามยืดยืดในอ่างน้ำได้
เฮ้ ยเริ่มเป็นแล้ว
ยืดเร็วๆเอาอีกเอาอีกตุ่มแรงๆอีกหนึ่งสองสามตุ่มตุ่มตุ่มเลย อ่ะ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 หรือว่าเราเดินได้ไหมเดินได้ไหมยืนเดินเตะอ่ะค่อยๆเตะเออเออนั่นแหละโอ้มันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
พ่อมันได้ผล
ฮะ
ใช่
จริงปะเนี่ยมันกลายเป็นน้ำยืดๆแล้วเหรอ
ใช่
เอาละครับเอาละครับงั้นเดี๋ยวเราจะพาเอเลี่ยนลงน้ำกันละครับ เอาละครับนี่คือบ้านของเอเลี่ยนนะครับบ้านที่สามน่าจะได้ผลแล้วนะลงไปทั้งตัวเลยครับลงไปทั้งตัวเลยอุ๊ยลงไปแล้วโอ้โห
ชึบชึบ โอเคดีมาก
เอเลี่ยนชอบไหมชอบไหมเอเลี่ยนชอบข้อนี้นะมีทั้งยืดยืดมีทั้งน้ำเย็นเย็นเหมือนที่บ้านของเขาเลยเหมือนที่นอกโลกเลยนะเหมือนจากนอกโลกเลยนะ
เดี๋ยวสปาหน้าให้ก่อนนะคะ
โอเคสปาหน้าให้เอเลี่ยนโอ้โหโหมันยืดจริงๆนะไบร์ทขอดูหน่อยมันยืดไหมอุ้ยมันยืดจริงๆโหดูสิมันยืดขึ้นมาเลยโหใส่หน้าเอเลี่ยนเลยเหรอเนี่ย
เอเลียนชอบมาก
เอเลี่ยนชอบมาก เราเราเอาของเล่นให้เอเลี่ยนไหมนี่เรามีของเล่นให้เอเลี่ยนลูกโป่งสีน้ำเงินลงไปครับ ลูกโป่งสีชมพูเอาลงไปครับอุ๊ยอุ๊ยติดติดติดอึบอึบ โอเค ลูกโป่งสีเขียวลงไปครับนี่
ลูกโป่งสีเขียวเหมือนเหมือนน้ำลายเลยเหมือน
เออ <laughs> เหมือนน้ำของเอเลี่ยนเลย ลูกโป่งสีส้มมาลงไปครับโอ้โห และอ่างนี้ก็เป็นของเล่นเอเลี่ยนเอเลี่ยนต้องชอบบิงไบค์เล่นกับเอเลี่ยนเลยนะ
เค
แล้วข้อสี่เราจะทำไหม ข้อสี่ไม่ต้องแล้วเหรอเพราะว่าอันนี้ผ่านแล้วใช่ไหม
ใช่มา
ไหนดูซิทุกคนมันผ่านจริงไหมเนี่ย
ผ่านจริง
เพิ่งข้อสามเองนะอุ้ยมันผ่านจริงๆครับทุกคน มันยืดจริงๆนี่ทุกคนดูนี่ ดูพ่อยืดมานี่
เอเลียนฮิวแล้ว
มันยืดจริงๆ
เอเลียนฮิวแล้ว
เอเลี่ยนหิวข้าวอุ้ยทุกคนข้อสามเนี่ยเราสร้างบ้านให้เอเลี่ยนเสร็จแล้วนะแต่ว่าเอเลี่ยนหิวข้าว
ใช่
เราจะมีข้าวให้กินเหรอ
นี่ไงลูกบอล
โอ้แต่ว่ามันยืดดีโอ้โหมันน่าเล่นมากเลยพ่อแบงค์คิดออกแล้วว่าพ่อแบงค์มีสารเคมีบางอย่างเอามาให้เอเลี่ยนได้เราจะทำให้อ่างเนี้ยมีเสียง และอ่างเนี้ยก็จะดังเป๊ะปะเป๊ะปะเป๊ะปะปุ๊ปิเลย
เหรอ
ใช่ใช่นี่นี่
อุ้
นี่
ย
นี่คือผงวิเศษนะครับนี่ทุกคนผงวิเศษที่ทำให้น้ำของเรามีเสียงดังพร้อมไหมแบมือแบมือแบมือเลย ยืนยืนยืนนั่งก็ได้
เฮ้ยมันมีเสียงเลยอะ
ใช่มันมีเสียงดัง
ว้าย ป๊อแป๊ะในมือหนู
ทุกคนเงียบนะ
อุ้ย
เลย
เงียบก่อน
เงียบก่อนเงียบก่อน ทุกคนครับมันเหมือนเสียงน้ำเดือดเลย
ไม่มันเหมือนเสียงทอดอะไรสักอย่างอะ
ใช่เหมือนทอดไข่ดาวเลย
อุ้ย จักรจีอ่ะ
ใช่ได้ยินไหม เฮ้ย
เหมือนทอดไข่ดาวในนี้เลยอ่ะทำไม
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the
ข้อสุดท้ายอาหารเอเลี่ยน
นี่เหรอเราจะเอาไดโนเสาร์สิงโตกับยีราฟให้เอเลี่ยนเป็นอาหารเหรอ
ใช่ เอาลงมาเล
<laughs> เอาลงเลยเอาลงเลย
ย
ตู้มโอ้โหจมป่ะจมป่ะ
โอ้ยพ่อ
จ้ะ
ไม่จม
ไม่จมมันร่วงอยู่ข้างล่างอ่ะเอาไป โอเคโอ้โห โหไม่จมเหรออุ้ยมันยืดเลยนะโอเคครับทุกคนและนี่ก็คือภารกิจทำบ้านให้เอเลี่ยนนะครับชอบไหมครับเด็กๆแบบนี้สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกมากๆงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจ ให้ช่องบิงบายด้วยนะ บุยบุ ย